หากะมาแต่นาทุกคน มาแต่ดำนาค่ำมืดทุกคนหากำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวกินแลงทุกคนเอ้ย นะแมงเม้าเอ้อหลายเลยทุกคน เสียให้ทุกคนเบิ่งแมงเม้า นะหลายขนาดเลย นี่ทุกคนหลายอะไร ป้า มันตอมดอกไฟ อืมโต่งเอานะทุกคน โต่งเอาโคกิน แมงเม้าอ้อหลายเลยทุกคนนะ มันตอมดอกไฟอยู่ ขูดข้าวออกจากที่ข้าวก่อน ซอยข้าวเนาะบัดนี้ก็ เออ ซอยข้าวทุกคน ข้าวกันน้อยๆ ต้มหมี่กินอีกแล้วพอ
อืมโคบด
โอ๊ย
โคโสเพื่อนอย่างเนี้ย
หลายอะไร
อืม
หลายพอ
ไว้มึง ตอนนี้จะเอา
โคแมงเมา
โคแมงเมา เอาแมงเมามากิน เอาไปแมงเมามาโค โอ้ลายแล้วเมา อืม
หลายได้ โคแมงเมา ต้มหมี่ พอโคแมงเมาทุกคน โคแมงเมา ป้าแมงเมา คุณพ่อกำลังโคแมงเม่าทุกคน นี่เด้อพ่อน้องบอยทุกคน แมงไม้พดแล้วแต่ยังไม่ได้ขลุ่น
โอ้เจ๊ยังโซ่
สาว่าอันขลุ่นวะ จงก็บ่เห็นเนาะ ตัวหลายเลย
เอาย้ายไปในหม้อนึงอ่ะให้ตีนนะลูก
ก็รุ่นมาหึง
อย่ามัน
ย่าหยางยับมาหน่อยฮัน
กลับมา มาเอาเด้อแมงเมาเนี่ย
เอาแม่เมานี่
คู่เมา แล้วก็ซีกินตามมะเขือให้กินนะ
ปิ่นมาพี่
เออ
อืม
คือว่าจะล้างกันเจ้า ไปอย่างนั้นปิดอยู่หัน
น่าจะ
แม่สิตำมะเขือสิจำมะเขือตำ
จับมะเขือตับ
พอกระโคบแมงเมา
ครอบครัวสามคน
สามพ่อลูก เอา
อาหารแรงประมาณนี้ล่ะ
ปลามานะ
จะน้อยลาต้มมิ่งเด้อ ต้มมิ่งจะสองห่อ
อืม เจ็บมาบ้าน
พอมันก็จะกินบ่ต้มมิ่ง
กินกับสองห่อก็พอ แม่ตำมะเขือ
นอนลาแดดนะ ลองขยะขยะ มาสาย
ต้มหมี่นะทุกคนวันนี้กะ
เนี่ย
ซื้อในซอยเขา
นี่ก็คืออาหารแลงเฮา
กินหมี่ก็เด้อกินข้าวก็เด้อ อืม มันไม่ได้ให้เวลาทาหู แซ่บได้มีนะพอพอเดียวกินป่ะจ๊ะ
กินมันบ่เบิดดอก
อืม
จะให้กินเบิด
แซ่บได้หวานหลาย น้ำมัน
ค่อยหักปรุงออกมาแล้วก็ปรุง
อืม มีอันนี้มันแซ่บมียำยำบ่ มีราคาแพง
มาเด้อทุกคนมากินต้มมี่นำกัน ต้มมี่ดำนามาแล้วก็มากินต้มมี่
กินต้มมี่ กินโคเมา
ตำมะเขือ
กินตามมะเขือ เมนูบ้านนอก อาหารบ้านนอกแซ่บแซ่บ
ตำมะเขือที่ไรเครื่องอะ
เอาตามเถิงพอเพิ่นยังบ่มาอยู่ เวลาปลานี่คือบ่เว้นป่นมื้อเช้า ยังจักโต
ตัวนึง
มันคือเดียว เอาก็มื้อเช้าสิต้มปลากระบอกป่น ปลาอยู่ตู้เย็นเนี่ยพอยังมีอยู่
ยังบักหลายๆเมื่อเช้านี้
อะไร อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเด้อทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้ในทุกคน ติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเด้อช่วงนี้ก็คือแบบว่าช่วงน้ำหน้าเนาะทุกคนเนาะอันค่อยลงคลิปกะ บางมื้อทุกคน อย่าลืมกันนะทุกคนเด้อ